เจ้าหน้าที่ตม.ภูเก็ตจับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าทำแท้งเถื่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง กลางใจเมืองภูเก็ตขณะนี้ผู้กำกับตม.ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับสาธารณสุขจังหวัดจะได้มาตรวจสอบว่ายาที่พบในห้องที่ทำแท้งเป็นยาชนิดใด
เดี๋ยวรอนู่นก่อน แล้วมีแค่
ล้างจาน
ใช้มือ
มันต้อง
เจ้า
ถุงมือทำอะไรเอา ฉันเองเขารู้นะ
เองพูดจริงๆก่อนเลย
ก็ของแก
ทำไงมาเริ่มต้นฉีดยา
ฉีดยาอะไรก่อน
ฉีดยาอะไรขั้นตอนเริ่มแรกที่ผู้หญิงเข้ามานี่เองทำยังไงเดี๋ยวบอกเจ้านายพี่เลย
ใส่ถุงมือก่อน
ทำไง
ทำไงทำไงให้กินยา
ยาไหน
ยาไหนชี้เลย
ให้กินยาตัวไหนครั้งแรก
ยามันมีแนวมียาไอ้พารายาพารา
ให้กินยาพาราแล้วต่อไป
กินมาแล้ว
กินมาแล้วกินมาแล้วแล้วต่อไป
ไม่มีแล้ว
อ๋อมันไม่ได้บอก
ไม่แล้วต่อไปเวลาเองทำอ่ะเองจะทำยังไง
ใช้อันไหนต่อไป
ใช้ไหนต่อไปใช้เครื่องมือ
เอามีดโกนขนก่อน
โกนขนก่อนใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ใช่
โกนขนเสร็จแล้วทำไงต่อ โกนขนอ่ะ
กินยาครับผม
กินยาขับ ยาขับอยู่ไหน
ยาขับอันไหน
ยาพารา
แล้วไอ้ตัวฉีดเนี่ยฉีดตอนไหน
ฉีดตอนไหนอ่ะตัวฉีดอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ฉีด
เอาดูดใช่ไหม
ทำไงอ่ะ
อันนี้คือยังไม่ปี คือยังไม่ปี เวลาไม่มีแรงแล้วก็
อ๋อเบียร์กูโครสมันโครสเวลาชกอะไรเงี้ยใช้ดูดใช่ไหมคือใช้วิธีดูดออกใช่ไหมเด็กไอ้ก้อนเลือดใช้ดูดออก
ไม่ใช่
กินยาขับ
ฉีด
ฉีด
อ๋อ
ฉีดนะ
ใช้เข็ม
แล้วเข็มอยู่ไหน
ไอ้ตัวนี้คืออะไรไอ้ตัวนี้เวลาเองทำไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้นี่ครับ
ใช้ตัวนี้ฉีดเหรออ๋อสลิงไอ้นี้ใช้นี่ฉีดไอ้นี้เข็มใช่ไหมแล้วยาฉีดอยู่ไหนฮะ
ยาฉีดแค่นี้
อ๋อไอ้นี้ฉีดเข้าไป
เดี๋ยวหมอมาถามว่ายาอะไรแค่นั้น
ไม่แล้วครั้งละเท่าไหร่ที่เองทำอ่ะครั้งละหมื่นหรือว่าครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้จอนมันบอกเท่าไหร่นะ
12,000
12,000อ่ะ
โอ้
ลดราคาแล้วเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาด้วย
3 เดือนใช่ไหม เช่นว่า2 เดือนท้อง2 เดือน3 เดือนเท่าไหร่อย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ครับผม
คิดยังไงอ่ะคิดตังค์ยังไงอ่ะ
แต่มันผมนี่ไม่ได้ทำ
มึงอธิบายได้จบแล้วเมื่อกี้บอกไม่ได้ทำ